สวัสดีค่ะ สุทธสินี ศรีจักรนะคะ ตอนนี้อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ แล้วก็อาชีพรับราชการ เป็นคนที่เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เกิดเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะรักษาให้หายได้ไปหาหมอไหนหมอไหนก็ไม่สามารถที่จะดีขึ้นนะคะ ทานยาหมอโรงพยาบาลเนี่ยกี่ครั้งกี่หนมันก็ไม่ได้เพราะว่าอาการที่เป็นคือแพ้ทั้งแพ้อากาศ แพ้อาหาร แพ้กลิ่น แพ้ฝุ่นควัน ทุกชนิด แล้วที่มันทรมานที่สุดคือเวลาที่เราแพ้เนี่ย เราหายใจไม่ออก แล้วก็เป็นปื้นตามเนื้ออ่อนตามตัว มันขึ้นที่หน้าที่ตาด้วย ซึ่งมันทรมานมากนะคะ เวลาเป็น พอเราไปหาหมอหมอก็ให้แค่ยาแก้แพ้มาทาน จนกระทั่งอายุขนาดนี้แล้ว เล่นกีฬาก็แล้ว ก็ไม่สามารถที่จะระงับอาการภูมิแพ้ได้ หมอก็บอกว่าอ่ะพอมีอาการปั๊บมาหาหมอ และหมอก็จะฉีดยาให้ยาไป จากการที่เราทานยาภูมิแพ้บ่อยๆเนี่ย มันทำให้ตัวบวมหน้าบวม และเหมือนกับคนอ้วนคือน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วได้พบกับคุณหมอเมตตา คุณหมอเมตตาชินบุตรนี่ท่านเป็นคนที่น่ารักมากเลย เราก็เลยเรียนรู้เรื่องของร่างกายเรื่องของโซนิตินจากคุณหมอ หลังจากนั้นก็ทดลองทานค่ะ เดือนแรกยังไม่เป็นไร ทานเข้าไปเนี่ยอาการก็คือสิ่งที่เราเป็นภูมิแพ้เนี่ยเราจะมีขี้ตาเต็มเลยสามวันแรก แล้วตามตัวนี่จะคันมากนะคะ แต่อดทนเอา จนในที่สุดขึ้นวันที่สี่วันที่ห้าอาการต่างๆ อย่างเช่นเท้าบวมขาบวม อาการคันหายไปหมดเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกสบายตัวมาก แล้วตอนนี้ทานสนิตินมาได้ร่วมสองปีแล้วค่ะ เป็นที่น่ายินดีมากคืออาการภูมิแพ้หายไป มันทำให้ดิฉันมีความสุขมากกับสุขภาพใหม่ที่ไม่ต้องกังวลว่าเราจะแพ้อะไรอีกไหม เราจะนอนหลับไหม ขาเราจะบวมมากไหม หรือว่าเราจะทานอะไรไม่ได้